สวัสดีครับอยู่กับผมช่องยุ้ยครับรถไถซิ่งนะครับวันนี้จะพามาดูนะครับเจ้า KobeIco นะครับ เอส เค นะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวร้อย ยี่หรือว่า ร้อยนะครับ จะพามาดูนะครับ สภาพนะครับตัวนี้สภาพเก่านอกนะครับ นี่ครับซื้อมาเก่านอกครับระบบยังเดิมๆนะครับ แล้วเรือล่างหกลูกนะครับ บนหนึ่งลูกนะครับกิเลียหนึ่งลูกสปอกเก็ตล้อนำดีครับ เอวเยิ้มนะครับตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเครื่องร้อยหรือว่าร้อยยี่นะครับ จากตัวนี้นะครับ นะครับสภาพโดยรวมนะครับ ตัวนี้เป็นรถนะครับของ ลุงมีนะครับ นะครับนี่ครับ เอส เค ร้อยยี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะตรงตามสเปคนี้หรือเปล่านะครับ เอส เค ร้อยยี่นะครับสภาพ นะครับสภาพเดิมๆนะครับซื้อมาเดิมๆยังไม่ได้ทำสีทำอะไรนะครับ เทเลอร์อยู่นู่นนะครับเราจะพาไปรีวิวเทเลอร์ ให้ดูนะบุ้งกี้ใหญ่นะครับตัวนี้ ทีนี้ก็ ประจำการอยู่ที่นะครับบริษัทพายจุพลทรัพย์อุดมนะครับนี่ครับ ใบใหญ่นะครับ เอวมีเยิ้ม บ้างนะครับก็ตามสภาพนะครับ ซื้อมาตามสภาพนะครับ นะครับ สภาพภายใน นะครับสภาพภายในนะครับ ภาพคนตรงคนตัวนะครับด้านหลัง แอร์เย็นนะครับคันนี้แอร์เย็นนะครับนี่นะครับ ด้านในนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ แอร์ก็ของ พี ที Audio Air นะครับ นะครับ กูมุงกี้ ครับ สติกเกอร์พายจุมพลทรัพย์อุดมนะครับ ครับเจ้า เอส เค ร้อยยี่ KobeIco อาริยะ นะครับสภาพเก่านอกนะครับ มีรอยปะ แผลเชื่อมนะ บริเวณนี้ ตัวนี้ก็ อยู่บริษัทพายจุมพลนะครับคันนี้นะครับ รถของลุงมีนะครับ นี่ครับ เอส เค ร้อยยี่นะครับ KobeIco อาลูกสาวมานำนะครับ พอดีเอาแก้วน้ำมาส่งพอนะครับพอเทปูนอยู่บนนะครับ ครับ รถเทปูนนะครับตั้งท้าวรนะครับ ตัวนี้ก็เทขอบสนามนะครับ เทขอบสนามนะครับ เพิ่มสนามนะครับ เพิ่มสนามนะครับ เพิ่มสนาม นะครับตอนนี้มีอยู่สามสนามแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ครับนี่สนามแรกนะครับ
สนามแรก
นี่เป็นสนามหนึ่งนะครับ มีอัศจรรย์ด้านข้างนะครับมีที่ประกาศนะครับตัวนี้เป็น สนามพายชุมพลสเตเดียมนะครับตัวนี้นะครับเข้าใจว่า ตามนักฟุตบอลนะครับส่งสโมสรนะครับตัวนี้นะครับ เป็น นักฟุตบอลรุ่นเล็กนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ทำการตัดหญ้าอยู่นะครับนี่ครับสนามนะครับ นี่นะครับ มีตอนนี้มีอยู่สามสนามแล้วนะครับ ดูเจ้าอ่า ไมโครใหญ่เดี๋ยวลูก นะครับลูกสาวหน่อยว่าไมโครใหญ่นะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ รีวิว นี่พาไปดูข้างบนนะครับ หนูไม่ต้องขึ้นมาได้ลูกมันติดตก นี่ครับ ต้องขึ้นมาดูไม่ต้องขึ้นมา พาไปข้างบนนะครับเครื่องนะครับ เครื่องอะตามสภาพนะครับนี่นะครับกะใส่งานปกตินะครับอาจจะมี เยอะมีอย่างเนี้ยนะครับที่ว่าเป็นธรรมชาตินะครับรถใส่งานนะครับ มันบ่คือรถใหม่นะครับนี่ครับสมอง ปัจจัยหลักสำคัญนะครับนี่ครับก็สิประมาณนี้นะครับ
รถมันว่าใหญ่
นี่นะครับ รถไมคโครใหญ่
ไม่รู้อะไร
หนามาดีจ่าก่อนชื่อจ่าก่อนดีจ้านะครับ น้องโยเกิร์ตนะครับนี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ล้อนำเต็ม เราเลยล่างเต็มนะครับ นี่ครับ สิประมาณนี้นะครับก็ เจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ